ก้อนเมฆในจอกชา กฎแห่งการเกิดขึ้น โลกไม่ใช่ลูกเต๋า จึงไม่จำเป็นต้องทอดหรือเขย่า เพื่อแทงเสี่ยงทายด้วยการคาดเดา แล้วหวังว่ามันจะถูกตรงเผงด้วยความบังเอิญ แต่โลกมีกฎอยู่ในตัวเอง ซึ่งเป็นเหตุปัจจัย โยงใยชักนำให้ปรากฏการณ์ต่างๆ เกิดขึ้น คนที่อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่ยอมศึกษา ไม่ลงมือทำ ไม่ยอมสร้างเหตุปัจจัย หรือคนที่อยากมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ไม่ยอมลงทุนทำธุรกิจ ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง เอาแต่คิดหวังสร้างภาพว่าความสำเร็จจะวิ่งเข้ามาหา เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวความคิดนี้จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาให้ เช่นนี้มันจะต่างอะไรกับคนที่อยากถูกหวย แต่ไม่ยอมลงทุนซื้อหวย อย่าไปหวังเลยว่าบังเอิญหวยรางวัลที่หนึ่งหรือความสำเร็จนั้นมันจะถูกสายลมพัดปลิวมาให้ พุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องเหตุและผล ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในการกระทำของตัวเอง เพราะทุกอย่างล้วนมีเงื่อนไข มีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ถ้าเงื่อนไขตรง สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนั้นจึงมี อยากมั่งคั่งต้องรู้จักเสียสละแบ่งปันออกไปเป็นทาน เพื่อสร้างเหตุปัจจัยของความมั่งคั่ง อยากมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม สมส่วนชวนมอง ต้องรู้จักรักษาศีล มีเจตนาเป็นกุศล ปักธงไว้ที่การกระทำ แสดงออกมาแต่พฤติกรรมที่ดี คือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพื่อสร้างเหตุปัจจัยในการมีรูปร่างหน้าตาสมส่วนสวยงาม อยากมีความสุขสงบเย็น เป็นผู้รู้ทรงภูมิปัญญา เป็นอัจฉริยะ เป็นพระอริยะ ต้องภาวนาทำสมาธิ เจริญสติให้ต่อเนื่อง ด้วยความรัก ด้วยความสุขจากการปฏิบัติ และหมั่นศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสุขสงบสันติ ทรงภูมิปัญญา ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยที่เราสร้าง มันเป็นกฎ เป็นกุญแจ หรือเป็นเงื่อนไขของการเกิดขึ้นสำหรับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จ เรื่องความมั่งคั่ง หรือเรื่องอะไรก็ตาม นักปราชญ์จึงกล่าวว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งบังเอิญ การที่คนสองคนได้มาพบกัน ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นั่นเพราะทั้งคู่เคยสร้างเหตุปัจจัยในการได้มาพบกัน จึงทำให้ได้มาอยู่ร่วมกัน ดังที่คนโบราณกล่าวไว้ ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ในทางกลับกัน ถ้าไม่ได้เคยสร้างเหตุปัจจัย อันเป็นเงื่อนไขในการได้อยู่ร่วมกันมาก่อน ต่อให้พลิกแผ่นดินตามหา หรือพยายามแค่ไหน ที่จะค้นหาใครบางคน ให้มาใช้ชีวิตร่วมกัน ก็เหมือนกับฝันกลางวันที่ได้แต่ฝัน แต่ไม่อาจเป็นจริงขึ้นมา เพราะไม่มีเหตุปัจจัยหรือเงื่อนไขของการได้มาอยู่ร่วมกันเป็นคู่บุญ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนั้นจึงดับ ดับก็คือศูนย์หรือไม่มี ไม่เกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัยไม่มี สิ่งต่างๆจึงไม่อาจเกิดขึ้น นี่คือกฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้น ภาษาธรรมะเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งสามารถจำลองโครงสร้างของหลักธรรมข้อนี้ได้ด้วยนิทานชวนอ่านเรื่องต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ติดนัดฮันแห่งหมู่บ้านพรำถามลูกศิษย์ขณะยกจอกชาขึ้นดื่มว่า เวลาดื่มชาเห็นก้อนเมฆไหม ที่จริงนั้นหากลองจินตนาการตามคำของหลวงปู่ไปเรื่อยๆ แล้วจะรู้ว่ามันยังมีอะไรอื่นที่ลึกซึ้งกว่าแค่ก้อนเมฆในแก้วชาเป็นไหนๆ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ภูเขาลูกหนึ่งในภาคเหนือ ฝนตกกระหน่ำลงบนไร่ชาที่ยอดเขา ทำให้ต้นชาชุ่มฉ่ำเพราะได้น้ำฝนในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เกื้อหนุนกันเองโดยธรรมชาติ ฝนตก ดินดำ น้ำชุ่ม ต้นไม้เติบโต ผลิตออกซิเจน ผู้คนก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ พอรุ่งเช้าฝนหยุดตก คนงานในไร่ชาก็แบกตะกร้าใส่หลังออกมาเก็บยอดชาอ่อนๆแต่เช้าตรู่ เพื่อนำไปบ่มในโรงงาน เก็บชาเสร็จพ่อค้าคนกลางก็มารับใบชาสดไปเข้าโรงงานบ่ม เมื่อบ่มเสร็จคนงานอีกชุดก็บรรจุใส่กล่อง และคนขับรถก็นำกล่องชาไปส่งร้านค้าในเมือง ตามห้างหรือในตลาด จากนั้นพระภิกษุสายเซนรูปหนึ่งก็ไปซื้อมา เพื่อนำกลับไปเลี้ยงต้อนรับแขกที่มาเยือน เมื่อกลับถึงวัดท่านก็จัดแจงต้มน้ำเพื่อชงชา แล้วก็นึกถึงว่า น้ำนี้เดินทางมาจากแม่น้ำก่อนจะมาให้เราดื่ม และก่อนที่จะอยู่ในแม่น้ำก็ต้องเป็นน้ำฝน ก่อนเป็นน้ำฝนก็คือก้อนเมฆ แต่ก้อนเมฆก็มีการเดินทาง ก่อนที่จะกลายเป็นน้ำเข้ามาอยู่ในจอกชาของเรา ดังนั้นทุกครั้งที่ดื่มชา หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราก็จะเห็นก้อนเมฆในนั้นทุกครั้ง อ้อ เข้าใจแล้ว กฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้นของปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ก็มีลักษณะเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่กันและกันแบบนี้เอง ทันใดนั้นความลึกซึ้งดื่มด่ำในการเห็นก้อนเมฆในจอกชาที่เชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆเข้าด้วยกันของท่านก็ต้องยุติลง เมื่อศาสตราจารย์ชาวตะวันตกท่านหนึ่งเข้ามาขอพบ เขาสนใจใคร่รู้ในหลักธรรมเกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสมุปบาทพอดี แต่ทว่าในหัวของเขาอัดแน่นไปด้วยทฤษฎีแบบตะวันตก ทำให้การสนทนาธรรมกลายเป็นสงครามแห่งการโต้แย้ง ศาสตราจารย์อ้างเหตุผลที่ตนรู้ไปต่างๆนานาสารพัด ในที่สุดพระเซนก็คิดได้ จึงคว้ากาน้ำชามารินใส่จอก ท่านรินชาไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะเต็มจนล้นออกมานอกจอกแล้ว ก็ยังไม่หยุด ศาสตราจารย์เห็นแล้วทนไม่ไหว จึงทักขึ้นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพระคุณเจ้า หยุดรินได้แล้ว ไม่เห็นเลยไง ชามันล้นถ้วยแล้ว พระเซนเงยหน้าขึ้นสบตา พร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ท่านเองก็เช่นกัน ในหัวของท่านเปี่ยมล้นไปด้วยทฤษฎีวิชาการ แบบนี้อาตมาคงรินชาคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ท่านไม่ได้แน่ พระพุทธเจ้าไม่ได้มุ่งเน้นที่การศึกษาหลักธรรมเพียงอย่างเดียว โดยปราศจากการปฏิบัติตามด้วยความเพียร เพราะทั้งสองอย่างนี้ต้องอิงอาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะบันดาลให้ผลสัมฤทธิ์เกิดขึ้น โดยที่ความเพียรหรือวิริยะจะเป็นตัวแปรสำคัญในการขับเคลื่อน ที่อเมริกามีงานวิจัยทำงานทดลองโดยการตั้งโจทย์คำถามที่แสนท้าทายว่า ใครจะประสบความสำเร็จและทำไม คณะทีมวิจัยไปที่มหาวิทยาลัยทหารเวสต์พอยต์ พยายามที่จะพยากรณ์ว่าในร้อยคนใดจะยังอยู่ฝึกต่อ และใครจะลาออก นอกจากนี้ยังไปเยือนเวทีการแข่งขันสะกดคำแห่งชาติ อีกทั้งยังทำการศึกษาคุณครูมือใหม่ และได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชน ด้วยคำถามในทำนองเดียวกันนี้ เซลล์คนไหนจะยังคงรักษางานไว้ได้ และใครจะเป็นผู้ที่ทำรายได้สูงสุด จากบริบทที่แตกต่างกันทั้งหมดนี้ พบว่ามีคุณสมบัติหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา ซึ่งจะช่วยพยากรณ์ความสำเร็จได้ชัดเจนมาก ซึ่งมันไม่ใช่ความฉลาดในการเข้าสังคม ไม่ใช่รูปลักษณ์ที่ดูดี ไม่ใช่ความแข็งแรงของสุขภาพ และก็ไม่ใช่ ไอ คิว แต่มันคือความเพียร โลกนี้ไม่มีสิ่งบังเอิญ ดังนั้นถ้าอยากถูกหวย อันดับแรกสุดก็ต้องลงทุนซื้อหวย เพื่อสร้างเหตุปัจจัยให้ตรงก่อน เช่นเดียวกับคนที่อยากประสบความสำเร็จ อยากมั่งคั่ง ต้องไม่ใช่เอาแต่นั่งงอมืองอเท้า แล้วคิดสร้างภาพ มโนว่าตนใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเพียงอย่างเดียวแล้วมันจะสำเร็จ ทางที่ถูกหันมาใช้กฎที่พระพุทธเจ้าค้นพบดีกว่า นั่นคือกฎแห่งการอิงอาศัยกันเกิดขึ้น ด้วยการสร้างเหตุปัจจัย และเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือ ศึกษาและลงมือทำ ภาษาพระเรียกว่า ปัญญาและความเพียร